คิวเอา
โอ้ยอะไรเหี้ยคลิปกูโดนแบนไอ้ควาย
ช่องกูเอาข้อมูลเต็มเลยอ้อยอ้อยแหลกแหลกแหลกอ้อย
เอา งั้นไปดูช่องไอคิว
เหมือนคลิปมันโดนลบอะเหมือนคลิปมันโดนลบไปใช่
เอาเฮ้ย
ค
ทำไมกูเข้าไม่ได้วะ
คลิปมันหาย
ลิปกูอะมี
คลิปมันหายไปอัตโนมืออะ
ไอ้แรมมันโดนลบไอ้แรมมันโดนลบ
อัตโน คลิปงั้นก็เดี๋ยวไปดูช่องไอคิวกันแล้วกันแต่แอดไว้ใต้คลิปแล้วกัน
<laughs>
เปิดเลยเปิดเลยเข้าไปเลยเข้าไป
กูขี้เกียจอ่าน
ไม่ต้องกลัวไม่ต้อง
ฮัลโหล
เออใช่อันนี้กูไม่อ่านนะขี้เกียจ
แล้วแต่กูออด
เอ้า
อ้าว
มา
กูค้างไปแล้ว
เดิน
กูค้างไปแล้ว
เอ้า
รอ Roblox มันบอกอันนี้ก่อน
โอ้ลิชิต
เดี๋ยวกลับมาอีกทีตอนRoblox มันไอ้นี่ก่อน กลับมาเป็นปกติแล้วกันนะครับทุกคน
เปิดดีได้
เอาเฮีย เอาเฮียหน้าจอกูบล็อกไอสัตว์เอ้ย
บ๊ายบาย
กูเกลียดชีวิต โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับทุกคนหลังจากที่
ไปไหนกัน
มาเข้าเลยเหี้ยโอ้เข้าแล้วโอ้โอ้
เกมผมค้างไปนะครับทุกคน หลังจากที่เกมผมค้างไปผมก็กลับมาแล้วนะครับแต่เจอปัญหาอื่นแทนนะครับทุกคนไม่หันหน้าจอไม่ได้ กูกดอาชีพแล้วหันหน้าจอไม่ได้กูเซฟ ไอ้เหี้ยเกมกระจอก
ครับทุกคน
เกลียด Roblox มึงช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้ทีไอ้เหี้ย Roblox ไอ้เหี้ยเป็ดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมีที่ไหนมีควย
สองอันไปสองแล้วยังไม่ได้ เบาๆหน่อยเบาๆหน่อยเดี๋ยวโดนลบคลิปเดี๋ยวโดนลบคลิปเบาๆหน่อยเบาๆหน่อย
ไอ้เหี้ย หันหน้าจอไม่ได้
พี่คิวครับพี่คิว
กูหันหน้าจอไม่ได้กูหันหน้าจอไม่ได้กูหันหน้าจอไม่ได้ ไม่ กูหาห้องอยู่เว้ยมันอยู่ทางไหน
ไปเลยได้ไปเลย
ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม โอเคตรงนี้โอเค กูมาอยู่ในนี้รอนะไอ้เหี้ย
เอ้ยเจ๊เจ๊เจ๊รอจะเหี้ยแล้ว
ปิดเสียงปิดเสียงไปได้ปิดเสียง
ทำไม
กูหันหน้าจอไม่ได้ โอเคกู reset ตัวเองแล้วกูหายแล้วไอ้เหี้ย
โลก จังดอกไม้บาน
อ่ะงั้นรีบ
กูแค่ reset ตัวเองแล้วกูก็หายเว้ยไอ้เหี้ยกูโง่ๆมาตั้งนานไอ้สัตว์เอ้ย แต่ตอน reset ตัวเองแม่งเหี้ย
อ่ะได้
จะไหนเหี้ยมีแต่ jump scare ไอ้สัตว์กู
เฮ้ย
reset ตัวเองแล้วแม่ง jump scare โผล่มาตรงหน้ากูเลยโคตรเหี้ยเลย
เจอละ ไปเลยไปเลยลูก จะจัดการเอง
เลขอะไร
โอเค
อ่ะเข้าได้ละ
โอเคครับทุกคนตอนนี้หน้าจอผมหาย bug แล้วนะครับทุกคน แค่ reset ตัวเองนะครับทุกคน แค่นั้นแหละ
ไปเลยไปเลยไม่ต้องกลัวตรงนี้ไม่มีผีไม่ต้องกลัว
กูโง่มาตั้งนานไอ้เหี้ย
มันมีแหละแต่มันไม่จำมันไม่
มันไม่ใช่สตาร์ให้กูเหรอ มันไปทางไหนมึงมารับกูดี กูไม่รู้มันไปทางไหน
ได้ตรงนี้มีผีได้ตรงนี้มีผี
มันต้องไปทางไหน
มีเพื่อนแจ็ค
ไอ้ที่มึงบอกกูทีมมันต้องไปทางไหน
ไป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 รับไอคิวก่อน
ฮัลโหล
เดี๋ยวไปรับก่อนเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ รอสักแป๊บ วิธีนี้ เนี่ยแหละเดี๋ยวแบกเกมเนี่ยแหละเดี๋ยวช่วงต่อๆไปก็น่าจะไม่แปลกละ
กูรู้
ช่วงต่อไปนี่น่าจะต้องจริงแล้วนะ
ต้องต่อไปต้องช่วยกันเองแล้ว
ถูก อืมใช่ใช่
แล้วมึงไปเล่นกับใครมามึงถึงผ่านช่วงแรกอะ
ไปดู TikTok มา
ไอ้เฮียนี่
คิวอยู่ไหนอะ เข้ามาในนั้นเข้ามาในนี้ยัง
ไหนนี่ไหนไหน
เป็นไง
ว้าว
มานี่
ไอ้ผีเอ้ย
นี่ดิ ต้องเดินเข้ามาในนี้ได้ปะ
ไอ้เฮียที่มันมึงแหลกอะ
เดินเข้ามาได้ใช่ปะโอเค ไปเดินตามด้าไปเลย
เดินเข้ามาได้ดิ
แม่
ไม่หน้าจอกูหายบั๊กแล้ว
มานี่มานี่มานี่เดินตามมา
มีแต่ jump scare ใช่ไหม
ไม่เป็นไม่มีละ
อ๋อมึงเคลียร์ให้แล้วอยู่
ใช่เคลียร์จำไม่หมดแล้ว อุ้ย lantern
ทำไมตรงนี้มันมืดไป
ตามมานี่ดิ
หรือว่าเกมมันตั้งค่า ว่าต้องแบบพื้นมืดเลย
lantern มัน bug โคมไฟมัน bug เฮ้ยเดี๋ยวด้าเรามาผิดทางปะ
ถูกแล้วเปล่าถูกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ bug ไม่ใช่ bug ไม่ใช่ bug
ถูกแล้วถูกแล้ว
มันเข้าวางแบบ ให้ไอ้สีดำๆเนี่ยทะลุได้เว้ย อ้าว
นี่นี่นี่เดี๋ยว
เอาแล้วเกมกูก็ออกมาค้างไอ้เหี้ยเอ๊ะกูเกลียดซื้อตัวเองไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ตอนนี้ต้องใช้ความระวังสูงนะมันจะมีผีหนึ่งตัว
เกมกูค้างอ่ะเกมกูค้างอ่ะ
ฮะ
เกมกูค้างไอ้ได้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูไม่อัดแม่งละ คือมันเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ย
ได้ตามมานะ เจอผีมัน
มันมีผีอะไรไอ้นี่มันเป็นผีอะไร
ผีที่มันจำเป็นลงมาตลอดอันนั่นแหละไอตัวนั่นแหละ
คือมึงเป็นที่อะไร
เดินตามมานี่
มันไม่เป็นฉันเหรอ
ฮะเกมกูค้างเลยฮะไอ้เหี้ยมันมึงคือแบบ
มันมาแล้วไอ้เด็ก
Roblox มึงหรือว่าไงฮะ
ไอ้เด็ก
ทุกคนครับตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะไม่ค่อยอยากอัดแล้วครับทุกคน แม่งดูดิเกมกูค้าง ได้เกมกูค้าง กูเกลียด Roblox
ถ้าหน้าจอออกคือผีตามนะ
มันอยู่ที่ Roblox หรือ map ไม่รู้นะครับทุกคนแต่คือมันค้างเลยดูดิ ขยับเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเกม
ได้ลง
Roblox เว้ย คือ Roblox กูขยับเหี้ยอะไรไม่ได้แต่อย่างอื่นมันขยับได้เว้ยทุกคน
เลย
มาไอ้เด็กไอ้เด็กเรียบร้อยไอ้เด็ก
Discord ก็ขยับได้นะครับทุกคนแล้วตอนนี้เพื่อนผมก็เจอผีนะครับทุกคน เหมือนว่าน่าจะไม่ได้อัดแล้วนะทุกคนไม่ได้อัดลง YouTube แล้ว คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เล่น The Mimic อาจจะนะถ้า chapter 4มันไม่ค้างเหมือนกัน เดี๋ยวแนะนำให้ไปดูช่องเพื่อนผมแทนนะครับทุกคน ถ้ามันอัดนะ ถ้าเพื่อนผมอัดแล้วก็ไปดูช่องเพื่อนผมแทน
ตามมาไอ้ผีห่า
โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับทุกคน กูไม่อัดแม่งไรเชีย